แรกๆอาจจะดีนะ เขาอาจจะแบบทำเพื่อเราทุกอย่างได้ แต่ไม่มีใครที่แบบว่าเป็นฝ่ายทำให้อย่างเดียว เขาก็ต้องการความรักจากเราที่จะทำให้เขาด้วย จุดอ่อนของผู้หญิงเรา ถ้าใครมาทำดีด้วย ถ้าใครมาดูแลเอาใจใส่ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เขาอะรักเรา แล้วเราก็จะใจอ่อนไปกับเขา ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเขาแบบรักเราจริงๆไหม แต่ในช่วงขณะหนึ่งอะเขามาทำดีด้วย เขามา มีเวลาให้ อะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายเขาจะรู้จุดอ่อนผู้หญิง ผู้หญิงเราอะจะเป็นเพศที่แบบว่า ถ้าได้รับความอบอุ่นแล้วอะเราจะรู้สึกดีและมีความสุข แล้วเราก็จะคิดว่าคนคนนี้ผู้ชายคนนี้แหละ เขาพร้อมที่จะดูแลเรา เราอย่าตัดสินใจแต่งงานเพราะเราเห็นว่าเขาน่าจะดูแลเราได้ อย่าตัดสินใจแต่งงานกับเขาเพราะ เราคิดว่าเขารักเรา เขาเป็นผู้ใหญ่ เพราะเขามีงานการงานมั่นคง เขารักเราการงานมั่นคง เขาเป็นผู้ใหญ่ เขาน่าจะดูแลเราได้ ครอบครัวเขาดี อะไรต่างๆเนี้ย แต่สิ่งที่จะทำให้เราตัดสินใจแต่งงานด้วยกัน ต้องจุดเริ่มต้นจากหัวใจของเรา ว่าเรารักเขาจริงๆไหม และเขารักเราจริงๆไหม เราจะสองคนจะต้อง รักกันอย่าง 100% จะไม่มีฝ่ายหนึ่งแค่ 90 หรือ 80 เพราะอะไรทำไมเราต้องรักกัน 100% เพราะว่าถ้าเราไม่รัก 100% พอเราอยู่ด้วยกันปุ๊บ มันจะมีปัญหา ปัญหามันจะเข้ามา เราจะไปมองคนอื่นที่เขาดีกว่า ที่เขาแบบโอเคกว่า เราอาจจะเผลอไปรักอีกคนนึง 100% จนทำให้ชีวิตคู่ของเราอะ จะต้องแตก หย่าร้าง เพราะว่าการที่เราไม่ได้รักเขาจริงๆอะ เราจะไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเพื่อเขา มันก็จะทำให้ความรักที่เขามีอะมันหายลงไปได้ จนทำให้เรามีปัญหาทะเลาะกัน แรกๆอาจจะดีนะ เขาอาจจะแบบทำเพื่อเราทุกอย่างได้ แต่ไม่มีใครที่แบบว่าเป็นฝ่ายทำให้อย่างเดียว เขาก็ต้องการความรักจากเราที่จะทำให้เขาด้วย แต่เราอะไม่ได้คิดถึงไง เพราะว่าเรา โอเคกับสิ่งที่เขาทำให้ แต่เราไม่ได้คิดว่าเราอยากจะทำเพื่อเขา เพราะว่าเราไม่ได้รักเขาแบบสุดหัวใจอะ แต่พอเราไม่ได้ทำเพื่อเขา ความรักที่เขามีเขาอาจจะเหนื่อย เพราะว่าเราไม่เคยเติมให้เขาเลย